คือพอผัดขึ้นนี่เขาผัดต่อเลยนะไม่ทันจริงๆนะครับ
196 ปีขออภัยครับ ก็ทำให้
โอ้โห ขายดีจริงๆ
มีความรู้สึกว่าจะได้กลับมาบ้านของตัวเอง
ผัดไทยวัดประยูรครับ
และมาเฉลิมฉลอง
ปีหนึ่งน่าจะกินได้ไม่กี่ครั้งนะเนี่ยโอ้โหร้านนี้
ในวันนี้ แล้วด้วยความ ยินดีเป็นอย่างยิ่งก็เหมือนกับเป็นบ้านของเราเองนะครับ
ดูครับ นี่
ใน ของชาวคาทอลิกชาวคริสต์ชุมชนคริสตชนที่อยู่ที่นี่นั้น มีอายุ 286 ปีนะครับ ตั้งแต่ชุมชนแรก ณ วันนี้นี่มี ทั้งหมด 290 เอาเลขกลมๆ หรือว่า 300 ครัวเรือนหลังคาเรือนนะครับ แล้วก็มีชีวิตที่อยู่ที่นี่ ประมาณ ก็ไม่มากนะครับ เอาเลขกลมๆก็คือประมาณ 1,000 ชีวิตนะครับที่เป็น
คิวยาวมากครับ
คนดั้งเดิมบุคคลดั้งเดิมอยู่ที่นี่
โอ้
ฉะนั้นทุกคนก็มีความภาคภูมิใจที่เราอยู่ร่วมกันมาเป็นระยะเวลานานทีเดียว หลายต่อหลายสมัย พระมหากษัตริย์หลายพระองค์ แต่ว่าทว่าเราก็อยู่ในภาดรภาพ อันนี้สำคัญมากนะครับ คือ เราเคารพในความต่าง ฉะนั้นความต่างก็ไม่ได้เคยที่สร้างความขัดแย้งในระหว่างพวกเราเลยแม้แต่น้อยนะครับ ฉะนั้นจึงบอกได้ว่าที่นี่ ก็เป็นเหมือนกับรากฐานที่น่าจะเชิดชูก็สมแล้วที่ได้รับรางวัลจากยูเนสโกตามที่พระเดชพระคุณได้ปรารภตั้งแต่เริ่มแรก เพราะว่าหัวใจสำคัญก็คือมีศาสนา
นี่ ซอสไปแล้วครับ
ไม่ใช่จริงๆแล้ว ผมคิดว่าใน พุทธคริสต์อิสลามจากนี่แม้ว่าจะมีพราหมณ์ฮินดูซิกก็ยังมีอยู่ในรอบด้านที่นี่ ฉะนั้น การที่เรามาที่นี่ เวลาผมเข้ามาที่วัดนี้ทีไรก็อย่างที่พระเดชพระคุณได้เอ่ยเอาไว้ แม้ได้เจอชาวมุสลิมชาวพุทธเราก็ไม่มีการแปลกแยกหรือไม่มีใครเป็นคนที่เรียกว่า ต่างถิ่นต่างหน้า เพราะเราเหมือนกับกลับมาบ้านของตัวเองนะครับ บรรยากาศแบบนี้หาได้ยากมาก ซึ่งกระผมก็อยากจะใช้คำที่เรียกว่าเราเป็นยิ่งกว่าแล้ว แต่สิ่งที่สูงส่งมากก็คือภาดรภาพ ก็ความเป็นพี่น้องในครอบครัวเดียวกัน ทีนี้ในปัจจุบัน
นี่ใส่ไข่ลงไปโอ้โหไข่จุกเป็นก้อนๆ
ที่นี่ ที่ผมมาที่นี่ก็หลายครั้งแล้วนะครับ ที่เข้านอกออกในที่นี่มากราบหลวงพ่อที่นี่เข้ามาที่สถานที่นี่ แต่ว่าณปัจจุบันนี้ก็มีภารกิจที่จะต้องไปรับผิดชอบที่อื่น แม้ไปอยู่ที่จังหวัดนครปฐมไม่นานนะครับ ไปอยู่ได้6 ขึ้นเดือนที่7แล้วก็ตั้งใจที่จะบอกประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านที่ผมไปอยู่นั้น ต้องมา เราจัดรถมากันเลยไหม แล้ววันนี้เป็นวันพระเจ้าวันอาทิตย์ของชาวคริสต์คาทอลิกนะครับ เราต้องไปพิธีมิสซาไปพิธีอะไร แล้วพอผมบอกว่า มาร่วม วัดทางพุทธเนี่ยนะผมบอกใช่ใช่มาร่วมที่วัดประยุรวงศาวาสเนี่ยแหละเขาบอกอย่างนั้นเลยเหรอบอกใช่ งานวัดอะไรต่างหลายคนก็ยัง กล้ากล้ากลัวกลัวผมบอกมีพ่อวิษณุนำมาแล้วทุกอย่างจะได้เห็นภาพ แล้วเขาก็เลยบอกว่าแหมกระทันหันมากเกินไปเรียกบอกฉะนั้นขอเป็นปีถัดไปหรือโอกาสงานสมโภชอะไรนี่เขาจะไม่พลาดผมจะพาพี่น้องอะไรมาที่รู้สึกเป็นแบบนี้ก็เพราะอะไรครับ ที่มาก แต่ว่าที่สังเกตดูปฏิสัมพันธ์นี่น้อยมากเลยนะครับ สิ่งแรกที่ผมทำเนี่ยเมื่อเวลาไปอยู่ที่สัมพรานอยู่ไม่เกิน2 อาทิตย์ ผมก็ไปกราบหลวงพ่อแย้ม ที่วัดไร่ขิง นะครับวัดละหาผมเองก็ไปพึ่งท่านบอกผมเป็นคนใหม่ มาอยู่ในเขตนี้ ก็ต้องแนะนำตอนแรกท่านก็คงงงๆนะ ท่านก็คงเอ๊ะบาทหลวงอยู่ๆมาหาเราแล้วเสร็จแล้วเราก็ไปปรึกษางานด้วยนะบอกผมก็ไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรดี ท่านก็สอบกลับมาบอกไม่รู้จะทำอะไรเหรอก็ไปทาสีเรือสิ